สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Draconem Secret เรื่องคัมภีร์ วิถีเซียน A Record of a Mortal's Journey to Immortality ในจดหมายลับจะมีอะไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ตอนที่ ห้าสิบ ตกหลุมรัก ตอนกลางคืนที่เจินหมอหานหลี่แทบไม่ได้หลับได้นอน เพราะเขานั้นรู้ถึงอันตรายที่ใกล้จะเข้ามาทุกเวลา ศิษย์น้องหาน ศิษย์น้องหานหัวหญิงเรียกให้ข้ามาพาเจ้าไปด้วยกันน่ะ เจ้าก็คือศิษย์น้องหานหลี่ใช่หรือไม่ ข้าคือเหยียนเกอ ซึ่งในจวนนี้ข้าเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้าสินะ ลูกศิษย์คนแรกของหมอจูเหริน เหยียนเกอ ถึงแม้ว่าจะเป็นศิษย์พี่ใหญ่แต่ความสามารถก็หาได้เก่งกาจมากนัก จึงไม่ได้รับการถ่ายทอดวิชาจากท่านอาจารย์มากเท่าไหร่ คงต้องให้ศิษย์น้องหานหัวต้องหัวเราะเสียแล้ว ซึ่งพอหานหลี่ได้เห็นเหยียนเกอภายในใจของเขาก็บังเกิดความรู้สึกดีขึ้นมาทันที เพียงแต่ว่าเร็วๆนี้ก็จะ ศิษย์น้องหานครอบครัวตั้งอยู่ที่ไหนหรือ ว่าแต่เจ้ามีพี่น้องกี่คนกันล่ะ เอ๊ะ เจ้ากับอาจารย์รู้จักกันได้ยังไง ทำไมอาจารย์ถึงได้รับเจ้ามาเป็นศิษย์ อาจารย์เขายังสบายดีอยู่หรือเปล่าตอนนี้ แล้วแคว้นของพวกเจ้าต้องอยู่ที่ไหน เจ้าชอบกินอะไร จริงสิ เจ้ามีคนที่ชอบแล้วหรือยังล่ะ น่าเบื่อมาก โอ้ อะ ใช่ โอ้ ศิษย์น้องหญิง ลูกสาวคนโตของหมอจิวเหริน หมออี้จู คู่หมั้นของหมออี้จู วู่เจียนหมิง อ้อ สวัสดีตอนเช้าศิษย์พี่เหยียน ข้าไม่คิดว่าข้าจะเคยเจอศิษย์น้องที่ไหนมาก่อน เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ท่านไหน ดังนั้นผู้ชายคนนี้คือตัวปลอม ข้าควรพยายามไม่ดึงดูดความสนใจของเขาในขณะที่สถานการณ์ยังไม่ชัดเจน ข้าจะแสร้งทำเป็นไม่พูดไม่จา และให้ศิษย์พี่เหยียนปกปิดตัวข้า เฮ้ เจ้าไม่ควรทำเพื่อปกปิดข้าในตอนนี้ ศิษย์น้องหญิงช่างงดงามยิ่งนัก เจ้าจ้องมอง ผู้ชายคนนี้ช่างโง่เง่าจริงๆ ไม่น่าแปลกใจที่หมออี้จูดูหงุดหงิด เจ้าช่วยเก็บซ่อนความรักของเจ้าได้ไหม เจ้าโง่เง่าที่ไม่มีประโยชน์ หรือมันไปข้าจะทำมันด้วยตัวเอง อืม เออ ข้าเป็นญาติห่างๆของฮูหยินสาม พ่อแม่ของข้าส่งข้ามาเยี่ยมนาง ข้ามาที่นี่เพื่อขอความกรุณาจากนางด้วย ช่างน่าเบื่อนึกว่าเป็นคนสำคัญที่แท้ก็พวกปลาซิวปลาสร้อยนี่เอง เจ้าหนูนี่ดูตอนแรกก็ไม่แปลก ภายนอกแทบไม่มีวรยุทธ์โดดเด่นอะไร คงไม่มีอะไรมาขัดขวางข้าได้หรอกนะ ซึ่งน่าจะเป็นเจ้าเหยียนเกอนี่แหละที่น่ารำคาญที่สุด ศิษย์พี่เหยียน หากไม่มีอะไรแล้วแล้วก็ ศิษย์น้องกับคุณชายอูขอตัวไปก่อนเจ้าค่ะ พวกเราขอตัวก่อนนะ ยังจะกล้ามองผู้หญิงของข้าอีก เฮ้อ ช่างเป็นคนที่ลุ่มหลงเสียจริงๆ ศิษย์น้องเดินทางปลอดภัย ฮึม ศิษย์พี่ ศิษย์พี่ อะ พวกเราไปกันเลยไหม อย่าทำให้ฮูหยินต้องรอนานเลย โอ้ ได้ ขอโทษเจ้าด้วยนะ ศิษย์น้องหางคงทำให้เจ้าหัวเราะแล้วสิ ตั้งแต่ข้ายังเด็กข้ากับอี้จูน่ะเติบโตมาด้วยกัน ไม่ต้องเดาหรอกว่านางปฏิบัติกับข้าแค่พี่ชายเท่านั้น เฮ้อ ไม่ต้องถามข้าก็พอรู้ คนที่ไหนเขาจะมายืนจ้องมองแบบนี้กันเล่า อีกอย่างคงไม่มีทางที่นางจะหันมามองข้าได้เลย ซึ่งข้าก็รู้ดีว่าพวกเราคงไม่มีทางเป็นไปได้ ซึ่งข้าเองก็ได้แต่หวังว่าให้นางนั้นมีชีวิตที่ดีและมีความสุขก็เพียงพอแล้ว โฮยิน พวกเรามาถึงแล้วขอรับ เป็นฮันหลี่กับเจ้าเหยียนเกอใช่ไหม ขอรับโฮยินสี่ เหยียนเกอจะออกไปก่อน ให้ฮันหลี่เข้ามาคนเดียว ขอรับ แล้วค่อยเจอกันนะ ได้ โฮยินเยียนชื่อวันนี้มีน้ำเสียงแปลกๆกว่าเมื่อวาน รู้สึกราวกับมีความเย็นชาอยู่ในน้ำเสียงของนาง ต้องมีปัญหาอะไรแน่ๆ หรือว่าในห้องนี้จะมีกับดักอะไรซ่อนอยู่หรือ ฮึม ตามทัศนคติทางจิตวิญญาณของข้าไม่มีใครอยู่ข้างในนั้นนอกจากฮูหยินทั้งสี่คน เจ้าตอบข้ามาเดี๋ยวนี้ เจ้าฆ่าสามีของข้า เจ้าคนทรยศ ผู้อาวุโสหมอเจ้าสารเลว เจ้าวางกับดักข้า เธอโว้ยติดกับดักจนได้